สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสุภูสุขคนครับ มาแล้วมาแล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับมาอัปเดตหน้างานก่อสร้างครับพี่น้อง หลังจากไปทำการแสดงที่อำเภอชลบุรีเอ้ยจังหวัดชลบุรี อำเภอบ้านบึงแล้วก็โง่มาเล่นอยู่สารคามอยู่แก่ดำมือขึ้นครับ มาอัปเดตงานก่อสร้างพี่ให้น้องได้รับชมกันครับ ห้องซ้อมดนตรีครับผมพอดีเจอพี่เล็กพี่นีพอดี
แม่นแล้วเราเหยียบ
พี่เล็กสวัสดีครับทีมช่างสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โค้งหลังคาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
แม่นยาว80ยาว80
ไปภาพเด็ดให้พี่ให้น้องได้รับชมกัน
ค่ะมื้อนี้ก็จะมุ่งนะคะ มุ่งห้องซ้อมดนตรีนี่แหละค่ะ
อ๋อเหลือมุ่งแล้วเนาะ
แม่นค่ะ จะมุ่งมื้อนี้ บ่แล้วก็เหลือหน่อย
ครับครับ
ส่วนหอพัก พอดีสร้างเพิ่นเกี่ยวเขาไม่ขอเขาเที่ยง
ภารกิจหลักของคนอีสานเฮาเนาะ
แม่นค่ะก็สิเสร็จแล้วค่ะบัดนี้กะไม้ทองคานก็มาแล้วค่ะก็คือสิว่างเพราะว่าเฮาต้อง ใส่ไม้ทองคานเพราะว่ามันต้องใส่ระยะเวลาบ่มคานเนาะชั้นสองประมาณ14มื้อเลยบ่ได้เอาออกค่ะ ก็เลยต้องสั่งไม้ตัวใหม่
ครับ
ส่วนห้องน้ำก็คือรอชั้นสองตรงนี้แล้วก่อนเพราะว่าหลังคาจะเชื่อมกับชั้นสองพอดี
อ๋อว่าอยู่ว่าผมว่าจะถามอยู่ว่าของน้ำคือได้เบรกไว้นะ
ค่ะเพราะว่า แล้วตัวนี้ชั้นสองแล้วคือเฮ็ดถาซื่อๆไหมคะ
ครับครับ
คือเฮ็ดถากันซื่อ
อ๋อ
เอาซื้อกันเลย
ค่ะ กว้างบ่คะอาจารย์
โอ้ผมว่าตอนแรกเบิ่งตีพังกับว่าปานใดเด้แต่พอเป็นโครงสร้างแล้วมันก็ใหญ่แต่สิเด้ปักจ้างกว้างเลย
อันนี้เป็นห้องครัวนะคะซักล้าง
อ๋อด้านหลังเลยเนาะห้องครัว
ตัวนี้เป็นห้องน้ำค่ะ
มีห้องน้ำในตัวอีก
แม่นค่ะมีห้องน้ำห้องน้ำหนึ่ง ห้องไม่ใช่ห้องครัวหรอกคือห้องส้มกาแฟ
ครับครับ
พักเบรกนะคะตรงนี้เป็นห้องซ้อมเล็กค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับ
ห้องโถงนะห้องโถง
ตรงนี้จะเป็นห้องซ้อมใหญ่
ครับ กว้างกว้างใหญ่เติบเลยดิ
ค่ะ
มันได้สามห้องซ้อมบ่เนี่ยนี่คันห้องซ้อมจริงๆอะนะ
ค่ะ
ถ้าสอบมันโอ้จัดใหญ่จัดเต็ม
ค่ะ ใหญ่ค่ะ เต็มเลยเหรอคะเนี่ย โอ้ย อาจารย์ซ้อมลงไปนี่นี่
นอนพร้อม หม่องนอนแต่ละครับหลักๆ
ค่ะ ติดแอร์ให้พร้อม
ซ้อมแล้วแล้วก็ โอ้ย อยากนอนก็นอน ผู้ใดนั่นก็นอน
บ่เห็นอาจารย์โดน บ่ค่อย
ไปงานครับ ไปงาน ไปงาน
บ่ค่อยได้โทรกัน
แม่น ผมก็เข้ามาอยู่เด้ ผมก็เข้ามาถ่ายอยู่ จะได้ก็เห็นอยู่เนาะ
เห็น เห็น เห็น
เออ มาอัปเดตให้เรื่อยอยู่ แต่ว่าก็มื้อเทื่อ มื้อถึงเทื่อหนึ่งหรือสองมื้อเทื่อหนึ่งอย่างนี้
ตัวนั้นเอฟซีเพิ่นอาจจะรู้แล้ว เพราะว่าจะเฮ็ดเป็นชั้นหนึ่งอะ สองห้อง
ครับ
ชั้นบนก็สองห้อง
ครับ ครับ ค่ะ อันนี้เว้าไปเรื่อยๆ อยู่
เพิ่นถามมา
เออ แม่นๆๆๆ
ความยาวคือ
เว้า ตอบ
10 เมตรค่ะ
ตอบในคลิปนี้เลย
ค่ะ ห้องละ 10 เมตร
ครับ
เอ้ย ไม่ใช่ ห้องละ 12 เมตร เพิ่มอีก 4
ครับ
ก็เลยเป็นห้องละ 12 เมตรค่ะ
ครับ กว้าง แล้ว เออ เอาอันนั้นก่อนเอาห้องซ้อม
ค่ะ
เอ้ย ห้องพัก
ยาวนี่ 12 เมตร
ครับ
ค่ะ กว้าง 4 เมตร
ครับ
จ้ะ แต่ละห้องนะคะ
ครับ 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 เป็นห้องนอนรวมเนาะ
ค่ะ 12 คูณ 4 ค่ะ แต่ละห้องค่ะ เป็นสี่ห้องมีสี่ห้อง
ยังนอนได้หลายคน
แม่นค่ะ คือให้รวมเลย
ครับ
ค่ะ ส่วนห้องนี้คือ
อันนี้ความกว้างของนี่
คูณ 12 เมตรค่ะ
ครับ อ๋อ 5 เมตรคูณ 12 เมตรเนาะ
แม่นค่ะ แต่ละห้อง
ครับ ค่ะ ครับ
คูณ 12 เมตรค่ะ
นี่เด้อพี่น้องเด้อ พี่เล็กเพิ่นตอบให้แล้วเด้อ เอฟซีผู้เพิ่นถามมา ผมก็ลืมถาม
ค่ะ
แต่โดนแล้วล่ะ อาทิตย์กว่าแล้วมั้ง
ค่ะ
อาทิตย์
เพราะว่างานเรามันยังไม่ขึ้นไง เพราะว่า ครับ มันแค่เป็น เห็นบ่ คือเฮาตีผังแต่ว่ามันน้อย แต่ว่าพอเฮาเฮ็ดแล้วมันก็ใหญ่ไหมคะ
โอ้ ใหญ่ บ้าน โอ้ บ้าน คันว่าเป็นบ้านกับบ้านใหญ่เติบเลยนี่ มันหรูเลยเด้นี่
โอ้ย อยู่ได้หลายคนค่ะ
ครับ
แล้วก็ส่วนที่มันเสามันเล็กไหม คือบางทีเขาถ่ายเลยเนาะ
ครับ
เขาใช้โทรศัพท์ถ่ายมันอาจจะน้อย แต่ว่านี่หนา
ก็บ่น่ะเออ
20 นะคะ
ก็บ่น้อยนะผมว่าใหญ่อยู่เลย
แม่น หน้า 20 เลยค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาฉาบอีกนะคะ ตัวอาคารนั้นเหมือนกันค่ะ รับน้ำหนักได้ เพราะว่าเราคำนวณเรียบร้อยแล้ว
ครับ มีวิศวกรรับรองเนาะ ค่ะ เซ็นรับรอง
แล้วก็ตัวงานบอกให้พี่เขาหน้างานก่อนดีกว่า พี่ค่อยสิอัปเดตไหมว่างานเพิ่มเติมที่มันมี
อ๋อ
ตอนนี้คือยังส่วนงาน
เกี่ยวกับอันนี้บ่ หรือว่าอย่างอื่น
แต่อยู่ในนี่แหละค่ะ แล้วก็ส่วนงานนอกที่ ครับ หน้าสนามนะคะ ตรงโรงนกกระทาเนี่ย เพิ่นกะให้พี่แล้ว คือพี่สิเฮ็ดเป็นห้องพักไหมคะ
ครับ ครับ
จ้ะ ตัวนั้นจะ 16 คูณ 8 เมตร คือพักรวมเลยตัวนั้น
ครับ
หน้าสนามนะคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวพี่สิเริ่มเข้าอาทิตย์นี้นะคะ มื้ออื่นช่างเข้าแล้ว
อ๋อ โอเค ผมว่าจะบอกอยู่ว่าคันเข้ามื้อใดบอกผมเลยเด้อ
จ้ะ มื้ออื่นช่างเข้ามาหาลายหาหยังแล้ว ของมันเข้าแล้ว ตัวนั้นคือเฮ็ด
ก็น่ากันสิแล้วไว้อยู่มั้ง เพราะว่ามันมีโครงสร้างไว้แล้วนะ
แม่นค่ะ
ครับ
ก็สิมีงาน ติดตั้งกระจกเนาะ งานก่อ งานฉาบ งานกระเบื้อง งานไฟฟ้า แล้วก็งานฝ้านะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็กำแพงที่มันพังน่ะ ก็จะเป็นแบบสเตย์นะคะ คือจะทำกำแพงใหม่จะเป็นสเตย์ขึ้น ดึงรัดไม่ให้
ครับ
บ่ให้ดินมันสไลด์ลงไปที่เพิ่นนะคะ
ครับ
ค่ะ เพราะว่ากำแพงเก่าเนี่ย มันพังลง
มัน
ค่ะ
เอนลงไปแล้ว ดินมันไหลลง
แม่นค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็มีงานเพิ่มเติมคือ ตัวนั้นก็คือรับงานเรียบร้อยแล้ว
ครับอ๋อ
เหลือแต่เขา
นี่เลยพี่น้องเด้อ ไอ้ห้องพักแดนเซอร์
ใช่
ตรงข้างสนามกีฬา ถ้าทีมงาน หจก. เกื้อกูลได้รับงาน รับมอบงานจาก ส.นุชเรียบร้อยแล้วครับผม แต่ว่าอันนี้อยากถาม พี่น้องถามกันมาหลาย
ว่า
พุ้นละ
อ๋อ ตัวนั้นก็มี
<laughs>
อันนี้เนาะ มีคร่าวๆมาอยู่ดอกว่า
ครับ
ให้ทางพี่ดูแลเบิ่งนะคะ ว่าจังใด แต่ว่าก็ต้องรอเพิ่นก่อนว่าจังใด
รอคอนเฟิร์มอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าพี่น้องไว้ใจได้ว่าแล้วแน่นอนเนาะ อันนั้น คิดว่า
ถ้าเพิ่นบังคับมาว่าให้ 2 เดือนนั่นล่ะ สิจังใด ค่ะ คือบังคับกับทีมช่างพี่กะมัน คือมันจะเป็นงานโครงสร้างต่างหาก สถาปัตย์ต่างหาก งานเหล็กต่างหาก งานกระเบื้องต่างหาก นี่ไง เราสามารถโยกย้ายได้นะ
ครับ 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 มันคนละชุดคนละทีม
ใช่ ไม่ใช่ว่าเข้าชุดเดียวให้มันจบเลย ค่ะ คือเฮาสิแยก
เฮาก็เฮ็ด ก็คือเฮ็ด
แม่นค่ะ
ไปเรื่อย
คือโครงสร้างตรงนี้เสร็จ ตรงนั้นมันแล้วโครงสร้างแล้ว ก็เหลือกระเบื้อง เหลือฝ้า เหลือไฟเนาะ
ครับ
ค่ะ เหลือหลังคาข้างบนค่ะ แต่ว่ามันก็ต้องได้ค้ำเหล็กใหม่นะคะ เพราะว่าพี่เบิ่งแล้วมันไม่
ครับ ครับ ต้องเสริมมันบ่ เสริมตัวค้ำ เสริมเหล็กบีมเข้าไปเนาะ
ค่ะ เหล็กบีมอยู่แล้วค่ะ หกต้นนะคะ
ครับ
เบิ่งแล้วคำนวณแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้น <laughs> อันตราย
ใช่ อันตราย เพราะว่ารถเฮาขี่ผ่านไปผ่านมาสะเทือนเด้ แต่ว่า ครับ สะเทือนเด้อ รถ รถเฮาคันใหญ่พร้อมเนาะค่ะ
ครับ
จ้ะ เดี๋ยวก็รอติดตามดีกว่าค่ะ
เอาพี่น้อง พี่น้องรอติดตามเด้อ ผมถามให้เด้อ ทางพุ้นเด้อ พุ้นละ ทางพุ้นละ มีหยังจะคอมเมนต์มา เดี๋ยวจะหาคำตอบให้ โอเคครับ ขอบคุณพี่เล็กมากครับผม ขอบคุณ FC ทุกการรับชม ทุกการติดตามครับ เดี๋ยวมีหยังจะอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ